และนี่คือหน้าสุดท้ายของแผนการตลาดฉบับกระดาษของกลุ่มครับ เราต้องถามว่าทั้งหมดที่ฟังแผนการตลาดมาเนี่ยเราชอบข้อไหนมากที่สุด 1. สินค้าคุณภาพ 2. รายได้แบบไร้กังวล 3. มีอิสระหยุดทำได้จริง 4. เที่ยวต่างประเทศ แล้วก็ส่งมอบเป็นมรดกครับ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะมีข้อใดข้อหนึ่ง หรือว่าหลายๆ ข้อที่ชอบ เรื่องนี้ก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลครับ ส่วนคำถามด้านล่างก็คือ แล้วถ้าสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันดีแน่ๆอยู่แล้วแหละ แต่มันไม่สำคัญเท่าคำถามที่2ครับ คือความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตของคุณหรือเปล่า ถ้ามันไม่ตอบโจทย์ก็ไม่ต้องถามคำถามข้อที่3แล้วครับ แต่ถ้ามันตอบโจทย์ชีวิตที่เราต้องการจริงๆ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับ ว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้